Mari-P Channel
รักวุ่นวายของยัยซุปตาตอนที่ ยี่สิบสี่ บ้านนี้ไม่มีใครปกติ ด้านเฟ กล่องที่เราจะฝากชีวิตลงไปได้อย่างนั้นเหรอ แล้วมันจะได้ตลอดไปงั้นเหรอ แบบสามีภรรยางั้นเหรอ เราควรจะคิดถึงขั้นนั้นเลยเหรอ ความสับสนและคำถามมากมายเริ่มถาโถมเข้ามาใส่ฉัน ความรู้สึกที่เรามีให้เขา มันมากพอไหมนะ แล้วจะรู้ได้ยังไง ว่าเขาจริงจังกับเรานะ ฉันได้แต่แอบมองพี่วายอยู่ห่างๆอย่างพิจารณา ถ้าเขาหายไป ฉันจะเสียใจไหม เฮ้ย แต่ถ้าเขาฆ่าผู้ชายคนนั้น เพราะว่าฉันถูกยิง แบบนี้ฉันก็มีส่วนผิดด้วยหรือเปล่า แล้วถ้าเขาต้องฆ่าคนแบบนี้ทุกวัน ฉันจะทนได้เหรอ ต้องใช้ความเข้าใจ และความกล้าขนาดไหน เขาไม่กลัวผีพวกนั้นมาหลอกเลยหรือไง จะหลบหลบซ่อนๆอีกนานไหม เสียงดุๆที่ตะโกนขึ้นมาทำให้ฉันต้องเดินถอยหลังหนี เออแบบนี้ฝากชีวิตไม่ได้หรอก ถ้าฉันทำอะไรผิดหนักๆก็ต้องฆ่าฉันแน่ๆ ฉันรีบเดินถอยหนีโดยมีพี่วาอุ้มน้องเพชรเดินตามมา ยิ่งตามฉันก็ยิ่งต้องหนี แต่ฉันต้องหยุดเพราะมีมือเล็กๆดึงเสื้อของฉันเอาไว้ พี่เฟย์เกียรติวาเหรอคะ เสียงใสซื่อของเด็กน้อยทำให้ฉันต้องทบทวนคำตอบ ที่จะตอบเด็กน้อยในหูกระต่าย เออ เปล่าค่ะ พี่เฟย์ไม่ได้เกลียด แต่พี่เฟย์แค่กลัวนะคะ อย่ากลัวอาวาเลยนะคะ อาวาใจดีที่สุดเลย ใจดีกว่าพ่อขาตั้งเยอะอะเด็กหญิงตัวน้อยจูงมือของฉันเข้าไปหาอาของเธอช้าๆ แต่การอยู่ต่อหน้าเขาใกล้ๆ แบบนี้ มันทำให้ฉันเงียบ เพราะฉันไม่รู้จะพูดอะไร แม้แต่ตอนที่เขากำลังยิ้มอยู่ แต่ฉันกลับไม่หายกลัวเขาเลยสักนิด แม้จะสบตาตรงๆยังทำไม่ได้เลย เก่งมากเลยหนูเพชรของอา จับตุ๊กตาที่หนีไปของอาได้แล้ว อาวาสีหูกระต่ายสิคะพี่เฟย์บอกว่าอาวาน่ากลัวน่ะ เด็กน้อยถอดหูกระต่ายและส่งให้คนเป็นอา พี่วารับที่คาดผมจากหลานสาวแล้วก็ใส่เข้าที่ศีรษะทันที น่ารักไหมคะพี่เฟย์ เด็กน้อยหันมาถามฉันถึงความน่ารักของกระต่ายน้อย ที่ตอนนี้ยิ้มเจื่อนๆด้วยความเขินอาย จากหูกระต่ายที่ใส่ แต่ฉันกลับนึกไปถึงคำพูดของคุณฟ้าใสที่บอกว่ากล่องมีหลายด้าน ถึงจะบอกให้ฉันมองหลายๆมุม แต่มุมที่เป็นกระต่ายแบบนี้มัน เออ อย่าถอดนะคะ อย่างน้อยมันก็พรางความน่ากลัวของพี่ลงได้บ้างแหละนะ
เอาจริงดิ แบบนี้น่าอายนะ แต่ถ้ายอมชมว่าน่ารักจะไม่ถอดก็ได้
เสียงอ่อยๆกับอาการหลบสายตาของพี่วาทำเอาฉันเกิดขนลุกขึ้นมา การทำแบบนี้มันไม่ได้เหมาะกับตัวเขาเอาซะเลยอะ ตอนพ่อของหนูใส่นะพ่อขาบอกโอ้ แล้วคุณดินก็วิ่งมาปิดปากลูกสาวของตัวเอง แล้วอุ้มเด็กน้อยขึ้นมาทันที
<laughs> อย่าสนใจเลยนะ เด็กก็พูดไปเรื่อย <laughs>
แล้วคุณดินก็หัวเราะแห้งๆก่อนจะพาเด็กน้อยเดินออกไป อ๋อ ไม่นะ คุณพ่อชอบบอกว่า ถ้าคุณแม่ขาชมว่าน่ารักคืนนี้จะยอมให้นอนน่ะ พี่เฟยยังไม่ได้ชมมาวานเลย แบบนี้พี่เฟยจะไม่ได้นอนนะคะ
เออ ฉันว่าตอนนี้หนูเพชรควรจะไปนอนได้แล้ว <laughs>
เสียงหัวเราะแห้งๆของคนเป็นพ่อ ดังขึ้นพร้อมกับรีบอุ้มเด็กน้อยออกไปทันที ก่อนที่เด็กน้อยจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ฉันกับพี่วาแค่สองคนแล้วสิ คำถามมากมายในหัวของฉัน มันยังคงวนเวียน ความรู้สึกของฉันที่มีต่อผู้ชายตรงหน้า มันชัดเจน แต่ความกลัวที่มีมันก็ชัดเจนเช่นกัน ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันจะทำยังไงดีนะ
เออ เธอคงไม่อยากคุยกับฉันสินะ ฉันควรจะอยู่ห่างๆเธอใช่ไหม
คำพูดที่ตัดพ้อมันทำเอาฉันเองก็รู้สึกไม่ดี แต่จะจัดการกับความรู้สึกของตัวเอง ยังทำไม่ได้เลย แล้วฉันควรจะทำยังไง เออ คำถามในหัวของฉัน มันเยอะไปหมด แค่อยู่ใกล้มันก็สั่นแล้ว ฉันไม่ไว้ใจ ฉันกลัว กลัวว่าวันหนึ่งพี่จะฆ่าฉันด้วย ฉันกลัวไปหมดทุกสิ่งอย่างเลย ฉันอยากจะหนีพี่ไปให้ไกลๆ แต่ฉัน ดันกลัวมีพี่มากกว่า
แค่นี้ก็พอแล้ว คืนนี้นอนนี่แล้วกันนะ ฉันให้กรมันเอาเสื้อผ้ามาให้แล้ว แล้วไอ้ที่บอกว่าอยากหนีฉันน่ะ ฉันไม่ยอมให้หนีหรอกนะ ยอมเป็นกระต่ายให้ขนาดนี้แล้ว ไม่น่ารักเหรอ
คนตัวใหญ่พยายามจะทำตาปิบๆจนฉันต้องเดินหนี เฮ้ย จะสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ ได้เหรอแบบเนี้ย
กอดได้ไหม
คนตัวใหญ่ที่โผล่เข้ามาเพื่อจะกอดมันทำให้ฉันตกใจ จนเซไปด้านหลัง หัวใจมันเต้นทีๆ มันทำเอาทุกอย่างรวนไปหมดเลย แม้ความรู้สึกจะต่อต้านน้อยลง แต่ฉันก็ ก็ไม่ได้กลัวเขาน้อยลงเลยนะ อ๊ะ ฉันคิดว่าฉันยังไม่พร้อมค่ะ เพียงแค่สิ้นเสียงฉันก็เดินเลี่ยงหลบ พ่อบันนี่บอยตรงหน้าทันทีเลย
จะไปไหนอะขอกอดหน่อยไม่ได้เหรอ
พี่ว้ากระต่ายแบบนี้มันไม่ได้น่ารักเลยนะ เริ่มชักจะน่ากลัวเกินไปแล้วอะ
ด้านวายุ อืม เธอยอมใส่ชุดที่ผมให้ก่อนเอามาให้ด้วย ตอนนี้เธอยอมคุยกับผมบ้างแล้ว ผมไม่รู้ว่าแม่ไปพูดอะไร เธอถึงได้ดูเปลี่ยนไปขนาดนี้ แต่ที่แน่ๆ ผมรักแม่จังเลย งานนี้ยกความดีให้แม่เลยนะเนี่ย ชุดนอนน่ารักนะ แม่นึกว่าวาจะชอบแบบชุดนอนไม่ได้นอนน่ะ แม่ของผมแซวชุดนอนสีขาวแขนยาวที่แต่งระบายไปทั้งตัว ผมชอบอะไรสวยๆงามๆ พวกชุดนอนไม่ได้นอนมันไม่เหมาะกับเธอหรอก ต้องแบบนี้แหละแม่ ขอบคุณนะครับ ที่พูดจนยายนั่นยอมคุยกับผมบ้างแล้ว ที่เขายอมเพราะเขามีใจ ใช่เพราะแม่ซะที่ไหน ตอนนี้ถึงตาแกโชว์ฝีมือง้อสาวแล้วอ๋อแม่ขอเตือน อย่าเพิ่งรีบไปปั้มเขานะ เขากำลังสับสนน่ะ ว่าแกเห็นเขาเป็นตัวจริงหรือของเล่น ไปทำให้เขามั่นใจ อะไรมันจะได้ง่ายขึ้น ว่าไม่เคยบอกรักเขาเลยหรือไง เขาถึงสับสนเพราะเรื่องแบบนี้ เคยบอกชอบเขาไปครั้งหนึ่งอะ แค่ชอบเองเหรอ ถ้าแค่ชอบก็ปล่อยเขาไปเถอะนะ แม่ผมหลีตามองกับคำตอบของผม แถมยังบอกให้ผมปล่อยเธอไปอีกนะ เรื่องบอกรักมันสำคัญด้วยเหรอแม่ ที่ผมทำทุกอย่างมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว ทำอะไรบ้างล่ะ ก็เออให้เธออาบน้ำให้แกล้งเธอ พกเธอไปไหนทุกที่ ให้เธอจัดการสาวๆทั้งหมดที่โทรเข้ามาหาผม หาชุดให้เธอเปลี่ยนทุกวัน นี่งานผมเลยนะ คำตอบของผมนั้นทำเอาแม่ของผมนั้นถึงกับกุมขมับไปเลย ผู้ชายบ้านฉันเนี่ยจะมีปกติสักคนไหม ไม่แปลกใจเลยทำไมหนูเฟยถึงคิดว่าแกน่ะมองเขาเป็นของเล่น ไปคิดเอาเองว่าควรจะทำยังไง ช้ามากเมียหนีเหมือนพี่ชายแกนะ ปากหนักเหมือนกันทั้งบ้าน คงจะมีแค่ยายน้ำแหละมั้งที่ได้แม่มาบ้าง วุ้ไม่คุยแล้ว ไปนอนดีกว่า ขอให้เมียหนีจะได้รู้ตัวเองสักที ชิไม่ได้เรื่องเลย อ้าวแม่ ไงพูดแบบนี้ครับ ผมพูดพลางมองแม่ที่เดินเข้าห้องนอนของตัวเองไม่สนใจผมอีกแล้ว ผมเดินไปหาเด็กน้อยที่นั่งดูดาวอยู่หน้าบ้าน ก่อนจะหย่อนตัวลงนั่งใกล้ๆเธอโดยเว้นระยะห่างพอสมควร เธอไม่ได้ว่าอะไรที่ผมนั่งลงข้างๆ แต่เราจะอยู่กันเงียบๆแบบนี้น่ะเหรอ ผมหันมองเธอที่มองฟ้า ลมเย็นๆที่โชยมามันพัดพากลิ่นของเธอมาด้วย อยากกอดเธอจังเลย
ชอบนะคะชุดเนี้ย
แน่นอนสิฉันคนเลือกนี่ ดีใจจังที่เธอชอบอะบอกเลยเธออยู่กับผมมากๆ เลยชอบอะไรเหมือนๆกับผมแล้วล่ะ พักหลังๆใส่คอสเพลย์ได้แบบไม่มีโอดโอยเลยแถมใส่ไปทั่วรีสอร์ทโดยไม่บ่นอีกด้วย
หูกระต่ายไปไหนคะ
ฉันไม่ใช่กระต่ายนะหนูเฟยฉันเป็นสิงโต หน้าที่ของฉันคือการเก็บกวาด ทั้งคนเป็นและคนตาย แต่ฉันไม่ยอมเก็บคนเป็น เลยทำให้พวกเสี่ยแก่ๆเริ่มที่จะคว่ำบาตร เพราะฉันทำหน้าที่ไม่ดีเท่าที่ควร ในวงการนี้เราไม่ฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา แต่เราไม่ใช่พวกที่จะฆ่าใครก็ได้ เธอไม่ต้องกลัว ฉันจะทำต่อเมื่อฉันมีสิ่งที่ต้องปกป้องเท่านั้น ผมสบตาคนตัวเล็กที่เหมือนจะตั้งใจฟังในสิ่งที่ผมพูด แต่จะเข้าใจหรือเปล่า เสียงหัวใจของเธอมันนิ่งมากเลย
มันน่ากลัวไหมคะ งานของพี่น่ะ
เธอน่ากลัวมากกว่างานของฉันเยอะ สองวันแล้วนะที่เรานอนแยกห้องกันน่ะ แล้วนี่ก็แทบไม่ได้คุยกันเลย รู้ไหมฉันจะเป็นบ้าอยู่แล้ว
ฉันแค่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนี่คะ มันน่ากลัวมากเลยนะ ที่ตื่นมาแล้วต้องเจอกับการนองเลือดแบบนั้น มันน่ากลัวกว่าตอนที่ฉันแสดงละครเยอะเลย ในละคร มันมีคิว มีสตันท์แมน มีเอ็กซ์ตร้า แต่นี่ฉันต้องเจอเอง บอกตรงๆ กลัวจนขาก้าวไม่ออกเลยละค่ะ
ที่เธอเจอยังน้อย ฉันแค่ทำให้มันจบจบ พ่อฉันน่ะขาทรมานเลยนะ โหดกว่ากันเยอะ ในยุคที่พ่อฉันดูแลไม่มีใครกล้าหือเลยรู้มะ เพราะถ้าใครแข็งข้อ พ่อจะถามเลย อยู่หรือตาย ใครตอบตายก็โป้งตาย แต่ถ้าใครตอบว่าอยู่ พ่อจะใช้ม้าลากไปทั่วเขาลูกนี้ อืม สยองเนอะ
จะจะจะยืนอยู่ข้างพี่จะต้องมีความกล้าแค่ไหนกันเนี่ย
คนตัวเล็กทอดสายตามองขึ้นไปบนฟ้าอีกครั้ง ผมเลยใช้จังหวะนี้รวบเธอเข้ามากอดเอาไว้ แม้เธอจะดันผมออกแต่ผมก็ไม่ปล่อย ตัวของเธอนั้นยังคงสั่น หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงและบีบตัว ด้วยความกลัว เท่าตัวฉัน แค่เท่าตัวฉันก็พอแล้ว เธอจะรู้ไหม ว่าผมอยากได้เธอคืนมาแค่ไหน ร่างกายของเธอมันเลิกต่อต้าน แต่อาการสั่นของเธอมันยิ่งทวีคูณ ลมหายใจของเธอเริ่มถี่ หัวใจของเธอเต้นรัวและบีบอย่างกับว่ามันจะระเบิดออก ตอนนี้เธอก็คงพยายามอดทนเหมือนกัน
ฉันพยายามแล้วนะ ห้ามดุฉันอีกนะ
น่ารักที่สุดเลย ผมกระชับอ้อมกอดแน่นขึ้น ตัวเธอสั่นมากขึ้นด้วย น่าสงสารจัง แต่พี่ดินดันบอกว่าต้องทำให้ชิน แล้วมันจะดีขึ้น
พี่จะไม่ฆ่าฉันใช่ไหม ถ้าพี่ไม่อยากได้ฉัน เป็นของเล่นของพี่แล้วนะ
คนตัวเล็กในอ้อมกอดก้มหน้าก้มตาพูดหลบสายตาของผม ไม่แม้แต่จะมองหน้าผมเลย คิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย มโนเก่งนะเราอะ ใกล้วันเกิดแล้วอยากได้อะไรหรือเปล่า
รู้ได้ยังไงคะ ฉันไม่เคยบอกอะ
เธอเป็นเมียฉันนะ วันเกิดเมียไม่รู้ได้เหรอ
เฮ้ย ใช้คำนี้แล้วจะกระจี้จัง ว่าแต่พี่จะเกาะฉันอีกนานไหม ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว
คนตัวเล็กเริ่มดันผมออก แต่ผมยังไงก็ไม่ยอมปล่อย กว่าจะจับได้ยากจะตาย จะให้ปล่อยง่ายๆได้ยังไง พี่ดินมันบอกว่าวิธีทำให้หายกลัวฉันคือฉันต้องทำให้มันชิน กอดเอาไว้แบบนี้ละจนกว่าจะชิน เห็นไหม ฉันไม่ได้น่ากลัวสักหน่อย เธอขี้มโน นี่เฟ คืนนี้นอนด้วยกันได้ไหม ไม่ได้นอนกอดมาสองคืนแล้วนะ
ไม่ได้ค่ะ
เธอมันอำมหิตสุดๆไปเลย ถ้าฉันใจขาดตายรู้ไว้เลยมันเป็นความผิดของเธอนะ
ไม่มีใครเขาตายเพราะนอนแยกห้องหรอกค่ะ เวอร์จริงๆเลย เช้าวันต่อมา
แกบอกว่าไอ้แกพวกนั้นมันกำลังรวมตัวกันเพื่อสยบราชสีห์อย่างนั้นเหรอ พ่อของผมนั้นถามขึ้นมาด้วยความตกใจ ใช่ ตอนนี้มีคนของเราอยู่ในกลุ่มนั้น เธอบอกว่าหนึ่งในนั้นคือเสี่ยวินัยเจ้าของบ่อนใหญ่ใกล้ชายแดน พ่อรู้จักใช่ไหม รู้จัก ไอ้เสี่ยที่มันตัวอ้วนๆชอบควงนางแบบนั้นใช่ไหมล่ะ เคยพามากินหญ้าอยู่ เดฟลากมันไปได้หน่อยเดียว ไอ้เวนั่นก็ยอมแต่โดยดีแล้ว เล่นไม่ยากหรอก ในแก๊งหัวล้านนั่น น่ากลัวอยู่แค่คนเดียว คือไอ้เวรเกรียงไกร มันเจ้าเล่ห์มากนะ งัดกับมันตรงๆไม่ได้เลยระวังตัวด้วย พ่อของผมนั้นเตือนด้วยความเป็นห่วง เสี่ยเกรียงเป็นเจ้าของอาบอบนวดที่ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ น่าจะเป็นคนที่เล่นยากที่สุดในกลุ่มตะแก่หัวล้านทั้งหลายแล้ว ผมไม่รู้หรอก ผมอยู่ของผมดีๆ ถ้าพวกนั้นข้ามเส้นมาแม้แต่นิดเดียว ผมไม่เก็บเอาไว้ให้กวนใจแน่ๆ หนูเฟไปไหน ทำไมไม่เห็นออกมาจากห้องเลย เมื่อคืนหนักเหรอ พ่อของผมมองซ้ายมองขวาหาคนตัวเล็กที่ไม่ยอมออกมาจากห้อง หนักที่ไหนอะพ่อนอนแยกห้องกัน ไอ้ตอแหลกูเห็นเมื่อเช้ามึงเดินออกมาจากห้องเขา พ่อของผมตะโกนออกมาเสียงดัง แม่ พ่อของผมก็ช่างตาดีจริงๆเลยนะ พ่อก็เห็นตอนตื่นรังเกียจผมยังกับขี้ ก็ตอนนอนก็ยังดี ผมไม่เข้าใจเลยว่าแม่เขาทนผู้ชายโหดร้ายแบบพ่อได้ยังไง พ่อมีวิธีอะไรบอกผมบ้างดิ ผู้หญิงที่รับในตัวเราได้ตั้งแต่แรกไม่มีหรอกนะ ฉันให้แม่แกเห็นว่าฉันเป็นคนยังไงมาตั้งแต่แรก ความรักที่เกิดขึ้นมันเลยไม่มีการปรุงแต่ง รักกันในตอนที่ดิบๆนั่นเลย แต่ฉันก็ไม่เคยฆ่าคนต่อหน้าเขานะ ไม่เคยทรมานใครต่อหน้าแม่แกด้วย แล้วแม่แกก็ไม่ได้โง่ที่จะไม่รู้ว่าฉันไปทำอะไรมา แค่เขาไม่เคยเอ่ยปากพูดถึงมัน ปัญหาทุกอย่างฉันทิ้งเอาไว้หน้าบ้าน พอถึงบ้านแล้วฉันก็เป็นพ่อที่ดี สามีที่ดี ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก็แค่นั้น ทำไมพ่อผมถึงพูดเหมือนว่ามันง่ายจัง แต่นั่นมันไม่เห็นตรงกับที่ผมต้องการเลย ผมอยากได้อีกคนมาแชร์ชีวิตผมที่ผมมี ไม่ใช่สร้างโลกอีกใบ ผมอยากคุยกับเมียได้ทุกเรื่องนะ หรือที่ผมต้องการมันจะมากเกินไป ไงวันนี้ทำไมถึงได้ตื่นเช้า ปกติแกตื่นเก้าโมงนี่ พี่ดินที่กลับจากส่งหนูเพชรไปโรงเรียนก็มานั่งลงที่โต๊ะอาหารเพื่อดื่มกาแฟ เรื่องของฉันน่ะตื่นเช้ามาสูดอากาศบ้างมันก็ดี อืม เมื่อคืนฉันคุยกับเมีย ถามว่าตอนนั้นทำไมถึงเลิกกลัวฉัน เมียฉันตอบว่ายังไงรู้ไหม ก็ตอนนั้นฉันบอกเขาว่า ถ้าฉันขัดใจไม่ตามใจจะยิงทิ้ง ก็เลยยอมให้ฉันนอนลูบหัวแต่โดยดี แกควรลองเอาไปใช้บ้างนะ บ้าไปแล้ว ขู่เมียว่าจะยิงทิ้งถ้าขัดใจเนี่ยนะ บ้านผมหาคนปกติสักคนไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย คืนผมไปพูดแบบนี้กับหนูเฟ วันถัดมาเธอหนีผมแน่ๆ พี่มันซาดิสเกินไปแล้วนะ เพราะว่าลูบหัวตั้งหากล่ะลูก หนูชิเขารู้สึกปลอดภัยที่อยู่ใกล้ลูก เขาถึงหายกลัว ถ้าแม่เจอขู่แบบนั้น แม่เอามีดแทงตัวเองตายดีกว่ามาเป็นเมียลูกนะบอกเลย ขนมปังค่ะ พี่มูลอยากได้อะไรอีกไหมคะ แม่ผมยกขนมปังมาวางให้พ่อ ทำไมวันนี้ดูรักกันผิดปกติ อืม ไม่เห็นต้องถามเลย ไม่แล้วจ้า พอแล้ว พ่อของผมหันไปหอมแม่เบาๆเป็นการขอบคุณสำหรับขนมปัง ออายลูกบ้าง ลูกโตกันหมดแล้วนะ ลูกแต่ละคนได้พ่อมาหมด หึงหวงโหดหามหืน ไม่มีใครได้แม่เลยสักคน ดูสิ มีลูกชายสามคน นิสัยไม่ดีหมดเลย ระทมจริงๆเลยฉัน สงสารคนที่จะมาเป็นลูกสะใภ้บ้านนี้เลยล่ะ ต้องทนความเจ้าอารมณ์ของลูกชายบ้านนี้ แต่ผู้ชายบ้านนี้รักใครแล้วรักเดียวนะแม่ พ่อผมหันไปส่งสายตาหวานเยิ้มให้คนเป็นเมีย สงสัยเมื่อคืนชุดใหญ่ เช้ามาพ่อถึงได้หวานเยิ้มขนาดนี้ เฮ้ย หวานจนเลี่ยนเลย ผมไปดูเมียดีกว่าว่าทำไมถึงไม่ยอมออกมาจากห้องสักที เพราะว่าเหม็นความรัก ผมหันไปแอบเบะปากใส่พ่อน้อยๆ ก่อนจะโดนคนเป็นพ่อยกเท้าเตรียมจะถีบ แต่ไม่ได้กินผมหรอก ผมหลบทันน่ะ ผมเคาะประตูห้องของเธอเบาๆ แต่ทำยังไงเธอก็ไม่ยอมมาเปิด จนผมต้องขู่ว่าถ้าไม่มาเปิดผมจะพังเข้าไป เธอถึงยอมออกมาเปิดประตูให้ แต่งตัวเสร็จแล้วนี่ทำไมถึงไม่ยอมออกไป ทำไมไม่ยอมออกมาล่ะคะ
ฉันไม่ออกไปเจอคนในชุดนี้แน่ๆ พี่คิดอะไรอยู่อะ
ทำไมอะคนน่ารักใส่อะไรก็น่ารัก กลัวอะไรเนี่ย น่ารักออก ทำไมอะเกิดไม่ทันเซเลอร์มูนหรือไง เนี่ยชุดอุซงิเลยนะ
มันไม่ใช่ว่าชุดใคร แต่ฉันอายเขาอะจะให้ฉันใส่พี่ดูคนเดียวไม่ได้เลยหรือไง
โห พอตอนโมโหนี่กล้าขึ้นเสียงกับผมได้นะ ไม่กลัวผมแล้วหรือไง ว่าแต่ไอ้แต่งให้ดูคนเดียวนี่มันยังไงดีนะ แต่งในห้องนอนไม่ต้องเรียบร้อยก็ได้ดิ เธอพูดเองแล้วนะ งั้นฉันจะให้กรเอาชุดมาให้ใหม่ จำคำพูดตัวเองไว้ด้วยล่ะ <laughs> ทำไมผมถึงได้รู้สึกดีแบบนี้นะ
ทำไมหน้าพี่ถึงได้ชั่วร้ายแบบนั้นน่ะ
ดวงตากลมโตดุๆตอนนี้กำลังแปลเปลี่ยนเป็นสั่นเทาไปด้วยความกลัว เธอถอยหนีผมน้อยๆ ชั่วร้ายที่ไหนผมเนี่ยตามใจเธอที่สุดแล้ว อยากใส่ให้ผมดูคนเดียว ผมก็จะตามใจยังไงเล่า <laughs>
โปรดติดตามตอนต่อไป อ๋อ ถ้าใครสงสัยว่าเดฟคือตัวอะไรเดฟคือม้าของพี่มูนนะคะ ม้าสีดำตัวใหญ่ที่จะยอมให้พี่มูนกับพี่ดินขี่แค่สองคน เอ่อ ในเรื่องอ้อนรักเจ้านายเย็นชาค่ะ ว่าแต่น้องเฟย์จะยอมใจอ่อนให้พี่วาเมื่อไหร่กันนะ คุณผู้ฟังเป็นกำลังใจให้พี่วาของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ